พอมาพี่
แสดงว่าเราไม่เคยเห็นฮอนะเดี๋ยวยิงให้ดู
เหี้ยตรงไหน เฮ้ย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  เหี้ยกูตายแน่เลยไอ้สัตว์ โอ้โหแม่งไม่ทัน
อยู่ตรงไหนอะ เหี้ยแท็กโคตรใหญ่
อยู่ตรงเขาเนี่ยพี่ เฮ้ยพี่ฟุ๊กขอลืมลืม
อะไร
ดีนะครับสวัสดีทุกคนนะผม
เจอกับผมในฝันนะครับ
โอ้ไม่ก็
โอ้ไม่กอด โอ้ไม่กอดมันกัน ไม่มีปืน
ปืนมีแต่ปืนไม่ถืออะปืนดื้ออะ โอ้ไม่ก็สู้ๆพี่ฟุ๊กคนเราเลือกเกิดไม่ได้ สวยพี่ เจ๊เฟิร์สบัตรว่ะเจ๊เจ๊
โอ้ยเหี้ย โดดซะแล้วกู โอ้ยรู้มาก โอ้รู้มากไม่น่ารักเลย โอ้ คุ้มหน้าหลังเลยไม่น่ารักเลยถูก มันอยู่ตรงนั้นนะ
เบนทำอะไรอะเบนอยู่ไหนนะ
พี่แบงค์ว่างไหมฮะ
ฟังไหมครับ <laughs> มาช่วยทางนี้หน่อย ข้างล่างสโมก
มาตรงสโมก
อุ้ยเจ็บจัดเลยอ่ะ
แตกแล้วเมื่อกี้
เฮ้ยเดี๋ยว
สิบวินะจ๊ะบี้
เอ้ยเอ้ยลืมดูลืมดูขอโทษขอโทษ
ไม่เป็นไร
มันเล่นสองอะ
<coughs> เมื่อกี้ข้างล่างตัวหนึ่ง
เอ้ยเหี้ยเกือบตาย
ข้างล่างแต่แบงค์มีตัวหนึ่งนะยิงอ่ะ
สองตัวว่ะ
ตรงไหนอะ
ข้างบ้านนี่เลย ไอ้เหี้ย เอ้าบอทเหรอ เหี้ยไอ้สัตว์นี่ เดี๋ยวไอ้เหี้ยแม่งนี่ก็ยิงอยู่ได้
กระสุนมาเนี่ยกูไม่มีกระสุน
แม่งไม่ร่วงวะ
เบนซ์อยู่บนกลางลมเบนซ์
พี่พวกเอากระสุนอะไร
ได้ได้แล้ว
ก็จะรำคาญแล้วพี่ มาดิเหี้ยยืนบวก
อืมกูว่าจะรำคาญแล้วเหมือนกัน
นั่น
มาเอาตัวกลางลมก่อน
ตายเหี้ย มึงตายแน่ไอ้สัตว์ พี่ฟุกไล่ช่วยหน่อย
มึงไล่ตัวไหนกันวะน้า
ดันอยู่ดันอยู่
มึงตายแน่ไอ้เหี้ยขี่ชอบขี่มากไหม เออไอ้เหี้ยขี่บ่อยนะมึงอะ
ชนขามนี่
ไปหาพี่แบงค์ดีกว่า เบื่อพี่ฟุกแล้ว
ยังไม่เจอบ้องเลยเนี่ย
นี่ไงข้างหน้า
บ้องนี้กูไม่เอา
พี่แบงค์กี่ตัว
เหลือตัวหนึ่ง มันอยู่ไหนของมันก็ไม่รู้นะ เสียงเดินอยู่นี่แหละชั้นแต่ไม่รู้ชั้นบนชั้นล่างน่าจะชั้นล่างละ
ร้อยละไม่ต้องไป
นี่ไงเฮียมันขับรถออก อุ้ยเฮียตายกู เกือบไตเกือบไต
ตะแบงเป็นไรอะเมื่อกี้
สะดุ้งเลยอะ
ร้อนอะไรอะเมื่อกี้
เอาแท็กเอาแท็กมันเอาแท็ก
นี่อะไรตอนนี้เนี่ย
ไอ้เฮียแม่งโดดเอาแท็กเพื่อน นู่นเลยออกนู่นเลย
ตะแบงอยู่ตะแบงตะแบงอะไรตัว
กำลังไปฮะ
เฮ้ยไม่ตายได้ไงวะ
ทางขวาก็มีว่ะตะแบง ทางไปทางตะแบงอ่ะมีตัวอยู่น่ะเห็นไหมน่ะ เฮ้ยอย่าไปยืนตรงนั้นดิมันมีคนยิงกันอยู่ซ้ายมืออ่ะไม่เห็นเหรอ
พ่ออยู่บนเขาพี่ ว้ายควาย
นี่ตรงถนน
เฮ้ยเหี้ยสไนอีกแล้ว
นั่นก็บอด เฮียโดนซองนัดเดียวเลย สโนว์บอร์ดออกซ้าย แม่งเล่นซองตัวนั้น
ลุมพี่ลุม
เพื่อนมันตามหลังมา ตัวนี้แหละตัวนี้แหละตัวเดียวกัน
ตัวฮะหมด ไอ้กระโดดเนี่ย พอมาพี่
แสดงว่าเราไม่เคยเห็นฮอนะเดี๋ยวยิงให้ดู
เหี้ยตรงไหนวะ เฮ้ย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  เหี้ยกูตายแน่เลยสัตว์ โอ้โหแม่งไม่ทัน
อยู่ตรงไหนอะ เหี้ยแท็กโคตรใหญ่
อยู่ตรงเขาเนี่ยพี่ แม่งยิงรถวะเนี่ย
มึงต้องยิงให้รถระเบิดอ่ะมึงถึงจะเอากูได้อ่ะขนมเฮ้ยเหี้ยฝั่ง เด็กเล่นมา
โอ้ โหกี่ทางวะเนี่ย ตลอดเรียบร้อย แม่งหนีทางนึงแม่งเจออีกทาง
เอ้า
อะไรครับหน้า
ไม่ตายสุดยอด
ไอของกูเนี่ยกูเล่นอะไรของกูเนี่ย
พี่แบงค์บนกระโจมสองตัวนะ
อะไรครับหน้า ทำไมโยนเกมกันนะ
ไม่ได้โยนเด้อ
หนูออกไปทางครับพี่ บนกระโจมตัวหนึ่งแล้วก็บ้านฝั่งที่เรามาตัวหนึ่งฮะ
กระโจมคือตรงไหนวะ
อ่าละครสัตว์เหรอพี่
เฮ้ยทำไมไม่เรียกละครสัตว์ล่ะเฮ้ย เหี้ย
ตายหา
<laughs>
พี่ตายหา
อย่างวะ กูตายอีกอะ กูเล่นอะไรของกูเนี่ย
พี่ฟุกตาหน้าเอากระโดดให้ผมเลย
เออเอาไปเถอะ เล่นอะไรของกูกูยังงงเลยเนี่ย
โอ้ยเบนซ์แม่งไปยันนู่นเลย
โอ้โหบานเลยว่ะพี่แบงค์
อีมึงมาทำอะไรวะเนี่ยเบนซ์กูถามอะไรนี่มึงมาตรงนี้มึงมาทำอะไร
ดึงออกนะพี่ <laughs> ดึงดึงถูกทางก็จริงๆเลย
อ่าแล้วแบบอือหือที่แบบตีนเยอะๆเนี่ยตรงเนี้ยตรงนี้คือที่แชมป์เว้ยตรงเนี้ย รอเก็บกล่องกับเบนซ์รอเก็บกล่องกับเบนซ์
ใช่พี่ปืนพกก็ช่วยได้
ข้างหลังหลังหลัง เคลียร์หลังก่อนเคลียร์หลังก่อนอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปใครไปอีกวะน่ะ
อยู่บ้านอยู่บ้านอยู่บ้าน
บอกให้เคลียร์หลังไอ้ฟุกไปเล่นอีกแล้ว
กูแตกแล้วเหี้ยอะไรเนี่ย
แล้วมันไปทำไมกูบอกเคลียร์ข้างหลังก่อน
เหี้ยอะไรเนี่ย
โอ้โห
ไม่ผมเล่นไม่ออกเลยว่ะพี่
เล่นเข้าไปเล่นเข้าไป
อุ้ยเหี้ย โอ้ยสัตว์เอ้ยหลายทางยังวะ
เฮ้ยโดนหัวไม่แตกวะไอ้เหี้ยนันตร้อยไอ้สัตว์ โอ้เต็มหมดเลยเบนซ์เจนะพ่อหนุ่ม
โอ้พี่แบงค์แม่งฝั่งผมบ้านเลยว่ะพี่
ที่ฝั่งนี้ก็บานวะอ้อมอ้อมอ้อมออกมาก่อน นี่นี่มาเล่นตรงเบอร์หนึ่งนี่
พี่แบงค์
เบอร์หนึ่งเขาโหดฮะมาเล่นตรงเบอร์หนึ่ง <laughs> อะไรครับเนี่ย ไอสัตว์สนายเย็ดเค
โอ้ยพี่แบงค์แม่งยิงมาตอดเรื่อยๆเลยวะ
เบอร์หนึ่งดูเบอร์หนึ่งเขาเล่นนะ
ขวามือตรงกลางถนน กลางถนนกลางถนน
โอ้ยเหี้ย
สองป่ะเมื่อกี้
กระตุกยังวะ เอ้าไอ้เหี้ย
สองป่ะ
ไอ้เหี้ยตายปืนพกไปสัตว์ แม่งอยากขี้เลย
เชี่ยอะไรครับเนี่ย
ปืนพกไปยัดกับลูกซอง มึงบ้าปะเนี่ย
ข้างบนเขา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  บนเขามีตัวนะพี่แบงค์
เดี๋ยวตัวเดียวเบน
สองอีกแล้วลูกสองอีกแล้ว
สวย
เฮ้ย
เต็มหมด
ฮะ
ไอ้เหี้ย
กูไม่ได้ฆ่าใครเลย
อะไรครับเนี่ยกูบอกแล้วไอ้เหี้ยมันตำแหน่งแชมป์อ่ะ คือมันตำแหน่งแชมป์อะครับ
โอ้ยี่สิบเอ็ดตัวบ้าบอ
โอ้ยเหี้ยยี่สิบเอ็ดตัว กูไม่ได้ฆ่าเลย
<laughs> คือมันตำแหน่งแชมป์อะ
Yeah, yeah, let's go. I ain't the first with the curse, with the thirst that I wanna be better, not worse, man it hurts. I'm on this earth with my words and I put them all together.